ค่ำคืนในหมู่บ้านเล็กๆทางเหนือ วิญญาณต้องคำสาปที่เหลือเพียงหัวกับดวงตาขนาดเท่าฝ่ามือ ลอยตามหาคนที่เคยสบตา เพื่อเอาคืน ผีหัวตาไม่ใช้กำลัง แต่ใช้สายตา ใครสบตาจะค่อยๆได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง จากนั้นความทรงจำจะเลือนหาย จนดวงตาของตัวเองกลายเป็นของมัน หากจำเป็นต้องเดินยามดึก ให้พกเศษกระจกแตกไว้ในมือ เพราะผีหัวตาจะกลัวภาพสะท้อนของตัวเอง ถ้ามันเห็นตัวเองในกระจก มันจะร้องกรีด คิดว่าเป็นโคมไฟของบ้านใกล้ๆ แต่เมื่อเดินเข้าไป ถึงรู้ว่ามันคือดวงตา